เรากลับมาที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีกันอีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ผมมากับที่ดินที่มีวิวเขาสวยๆแบบนี้นะครับหุบผาสวรรค์นั่นเอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอปากท่อที่หลายๆคนมองข้ามไปนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าหุบผาสวรรค์เนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ยสามารถไต่บันไดขึ้นไป แล้วก็มองวิวของปากท่อได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวนะครับ ตรงที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะเชื่อมต่อไปยังถนนเพชรเกษม ซึ่งห่างจากเราเนี่ยแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และในละแวกแถวนี้ก็เป็นชุมชนหมู่บ้านครับ เพราะอยู่เป็นถนนเส้นหลักเนาะ ไฟฟ้ามีเรียบร้อยแล้ว ไฟสว่างสองทางอย่างที่เห็นเลยนะครับ แปลงของเราที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ มันเป็นที่นาติดกับถนนซึ่งเป็นถนนสาธารณะเส้นทางนะครับ ที่เราเดินเข้ามาเนี่ยข้างๆของถนนนะครับ มันก็จะเป็นรางน้ำที่รับน้ำมาจากคลองชลประทาน มีไว้สำหรับให้ ชาวเกษตรนะครับ ได้ใช้น้ำในการทำเกษตรไหลมาแบบนี้ทางด้านหน้าแปลงแบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างที่กับถนน ของเราก็จะมีคลองนะครับ ยาวไปนะครับจนถึงด้านท้ายที่ติดกับคลองใหญ่นะครับ ซึ่งมีน้ำตลอดทั้งปี มีน้ำทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ทำนาได้ปีละ 2 ครั้งเลยนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรื่องของน้ำยังไม่หมดนะครับ เรามีน้ำจากด้านนอกที่ส่งเข้ามาภายในแปลง แต่ด้านในแปลงของเรานะครับ ก็จะมีบ่อน้ำที่สามารถเก็บกับน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งได้อีกด้วยนะครับ ใครที่ มองว่าอยากได้ที่ดินที่ทำนาได้ถึงปีละ2 ครั้ง หรือ มองถึงสวนมะพร้าวใช่ไหมที่นี่ครับปากท่อเองก็เป็นอีกจุดมุ่งหมายหนึ่งของชาวสวนมะพร้าวนะครับ ที่อยากจะกระจายออกมาจากทางดำเนินทางอัมพวานะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากเพราะว่า ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำเองเนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างนะครับ จากทางดำเนินหรืออัมพวาเลยนะครับ และนี่ครับ น้ำเยอะแบบนี้นี่เลยครับ นี่คือน้ำที่ปล่อยมาจากคลองชลประทานนะครับ แล้วก็ไหลไปนะครับ จนถึงคลองด้านหลังของแปลงเรานะครับ ภายในแปลงก็จะเป็น ที่นาแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราเพิ่ง ทำการปลูกล็อตใหม่ออกมานะครับ แล้วก็ที่เห็นตรงนั้นก็เป็นบ่อน้ำที่ผมบอกไปอะเนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเป็น คลองส่งน้ำที่รับน้ำมาแต่แปลงของเราก็จะเป็นแปลงที่เป็นที่นาแบบนี้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ก็จะปลูกทำนาไว้ก็คือแนวเขตของเราเนี่ยจาก ตรงเส้นนี้นะครับไปจนถึงนาเส้นนู้นนะครับที่คั่นไว้แล้วก็ไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้ก็จะยาวไปถึงท้ายแปลงเลยนะครับ ด้านหลังก็ที่เห็นต้นไม้สูงๆอันนั้นคือท้ายแปลงของเราก็จะติดกับคลองเส้นใหญ่นะครับ ก็มีน้ำตลอดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของเพื่อนบ้านครับ เห็นไฟฟ้านี่ไหม สายไฟฟ้านี่นะครับ จะยิงตรงมาจากถนนเส้นทางหลวงชนบทด้านหน้านะครับ และก็เข้าไปบริเวณบ้านเพื่อนบ้านด้านในที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่ครับเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเรามาเนี่ยนะครับ ก็มีคนอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้ามองกลับไปนะครับ ทางด้าน ข้างของตัวแปลงเราก็จะเห็นวิวภูเขาตั้งแต่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ไล่ยาวมาเป็นแนวเทือกเขาแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอมาที่ท้ายๆกลางๆแปลงเนี่ยก็จะเห็นเทือกเขาที่เป็น เขาอีซ่านนะครับ แล้วก็ตรงหุบผาสวรรค์เนี่ยชัดขึ้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรูปแปลงกันดีกว่าครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าจะติดกับถนนสาธารณะครับ แล้วก็มีคลองส่งน้ำที่รับน้ำมาจากเส้นคลองชลประทานนะครับ ซึ่งมีความกว้างถึง 398 เมตรครับ ส่วนความลึกของแปลงนี้อยู่ที่ 95 เมตรครับ ทางด้านทิศเหนือก็จะมีคลองส่งน้ำที่รับน้ำมาจากเส้นคลองชลประทานเช่นเดียวกันครับ ส่วนทางด้านทิศใต้นะครับ ก็จะติดกับ คลองเส้นใหญ่นะครับ ที่มีน้ำตลอดทั้งปีด้วยครับสำหรับแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับ เนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ 17 ไร่ 2 งานครับ กับราคาเพียงแค่ไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ แปลงนี้ติดสาธารณะ 3 ด้าน แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยครับ แปลงนี้นะครับเราจะห่างจากตัวแยกปากท่อนะครับ เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดจะเดินทางที่ตัวเมืองราชบุรีนะครับ ห่างจากเราเนี่ยก็เพียงแค่ 26 กิโลเมตรครับ เดินทางนะครับไปท่องเที่ยวที่ชายหาดชะอำนะครับ ห่างจากเราเนี่ยก็เพียง 80 กิโลเมตรครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มาจากเซ็นทรัลพระราม 2 ครับ ห่างจากเรา 89 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้เนาะเป็นโฉนดนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับถนนทางหลวงชนบทด้วยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยครับ แปลงที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการทำเกษตรนะครับทำนาทำสวนมะพร้าวได้ครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ